สวัสดีครับ
เลยครับ
วันนี้น้องเบสมาเที่ยวที่สวนหลวงรเก้านะครับ ด้านหน้าก็จะมีเขาวงกตให้เราเดินเข้าไปทะลุด้านหลังได้ป่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันครับ ว่าน้องเบสจะหาทางออกเจอไหม เข้าไปกันเลย อ้าวนี่เราเข้ามาถึงด้านในแล้วนะฝนฝนเพิ่งตก เปียกหน่อยเปียกหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีซ้ายกับขวาใช่ไหมเราจะไปทางไหนดีเราไปทางซ้ายก่อนดีไหมเบส เบสอยากไปทางไหนเบสไปทางไหนดีอ่าเบสบอกไปทางซ้ายเดี๋ยวตามเบสไปก่อน อ่าเบสนำไปเลยครับ ดูสิดูสิว่าเบสจะหาทางออกเจอหรือเปล่า <laughs> อ้าวตัน ทางนี้ก็ ตัน งั้นเราต้องกลับไปทางขวาแล้วล่ะเบส
นู่นไง
อ่านู่นไงนู่นไงนู่นไง <laughs> ดูสิดูสิ
โอ้ยระวัง
เปียกนิดนึง อ่าไม่เป็นไรลุยไปเลยลุยไปเลย ฝนเพิ่งตกครับฝนเพิ่งตก
มาทางไหนดี
อ้าวตอนนี้เราออกมาทางขวาแล้วนะ เดี๋ยวตามเลย อ่าไม่มีน้ำแล้วแห้งแล้วตรงนี้ อ่าไปไปทางไหนดีไปทางไหนดีโอ้โหมีทางแยกตรงนี้ด้วย ค่อนข้างลึกลับอ้าวเบสเลี้ยวไปทางนู้นแล้ว เบสหาทางออกเจอไหมหาทางออกเจอไหม <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเบส ไปทางไหนไปทางไหนอ้าวตันตันถอยมาก่อนถอยมาก่อนต้องมาทางนี้ครับ อ่า อ่าเบสลองเลี้ยวซ้ายดูเลี้ยวซ้ายดู เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายทางนี้ ทางนั้นทางนั้นกลับไปทางเดิม เห็นไหมอ้าวมาตันตันไปไม่ได้ไปไม่ได้ไปทางนี้ไปทางนี้ อ่าตรงไปตรงไป อ่า ไปทางไหนครับเบสไปทางไหน ทางนี้ก็ไปไม่ได้อ่ามาทางนี้ โอ้เบสคล่องมากเลยเหมือนเบสเคยมาแล้วอะ <laughs> ตันอีกแล้ว เอ๊ะเดี๋ยวนี้เหมือนมีทางลัด เหมือนมีทางลัดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เป็นไรเรายังไม่ลัดเรายังไม่ลัดเราต้องอยู่ใน หุบเขาวงกตก่อนเราต้องพยายามหาทางออกให้เจอก่อน ครับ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  <laughs> ไปทางไหนไปทางไหน อ้าว ตรงนี้ก็ตัน อ้าวเรากลับมาทางเดิมแล้วครับตอนนี้
งงแล้วครับเริ่มงงแล้วครับ
เบสเราหลงแล้วหรือเปล่าเนี่ย
น้องพาไปใจอยู่
อ้าวตันอีกแล้วนู่นนู่นนู่นมาทางนี้พ่อเห็นพ่อเห็นแล้ว พ่อเห็นแล้ว เราต้องเดินลัดน้ำนิดนึง
พ่อดูแล้ว
อ้าว ตอนนี้เรา กำลังเดินลุยน้ำมาเลยครับ อ้าวนี่ไงเบสพ่อเจอแล้วทางไปต่อ นี่นี่มาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้ นี่ไงข้างหน้าไม่มีน้ำแล้ว โอเคโอเคมานี่เราเจอเราเจอตรงกลางแล้วนี่ นี่ตรงนี้น่าจะเป็นกึ่งกลางของเขาวงกตแล้วตบมือให้ตัวเองหน่อยตบมือให้ตัวเองหน่อย ไปแบงไหนต่อโอ้โหเดี๋ยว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 ตรงนี้ก็ไปได้นะครับ ตรงนู้นก็ไปได้ ตรงนู้นก็ไปได้ ไปทางไหนดีไปทางไหนดี ไหนเบสไปทางไหนเบสไปทางไหน อ่าโหเบสนำไปแล้วครับ
เป็นไง
ไหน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  ทางตันทางตัน อ้าวงั้นต้องกลับไปทางเดิม โอ้โหวิ่งชนอย่างเดียวเลยอ่ะเบสอ่ะ อ่าไปทางไหนไปทางไหนดี ทางนี้ก่อนไหมทางนี้ก่อนไหม เบสทางนี้ก่อนไหม หรือทางไหนดีครับ
ลองไหมลองไหม
อืม
มันต้องลอง
อ้าว ยังไงยังไง
เน่นี่ไงครับมา
อ่า เหมือนจะไปได้เหมือนจะไปได้ ไหนเบสเจออะไรอุ้ยเหมือนจะไปได้จริงด้วยอ่ะโอ้โหตอนนี้น้องเบสวิ่งนำเลยครับ โอ้โหเดินตามเบส จะเจอทางตันไหมเฮ้ยเบสเจออะไรเจออะไรนี่นี่ นกนกนก อ้าวตรงนี้ไหมตรงนี้ไหม ไปข้ามมาเลย มีน้ำนิดนึงครับมีน้ำนิดนึงอุปสรรคระหว่างทาง ป่าเดินไปเลย เฮ้ยเฮ้ย เอ๊ะเหมือนเหมือนจะเจอทางออก
เราจะได้ยินเสียงคน
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเบสไหนอ้าว ทางตันนะเพชร อย่างนี้อย่างนี้เจอแล้วอย่างนี้ต้องกลับไปที่เดิมก่อนแล้วเบส อ่าเราย้อนกลับมาที่เดิมก่อนนะครับ ไหนไหนเราต้องกลับไปจุดกึ่งกลางก่อน อ่าทางนี้ทางนี้ใช่ใช่ใช่ ตากล้องวิ่งตามเบสไม่ทันแล้วครับ
เที่ยวรองเท้าเปียกไปด้วย
อ้าวตอนนี้เบสลุยน้ำเลยครับ
ถึงกับเปียกไปด้วย
ตอน รองเท้าเปียกไปด้วยเลยอ้าวตอนนี้เบสลุยน้ำแล้วครับ
น้ำก็เข้าเลย
อ้าวไปไปเจอทางออกไหมเจอทางออกไหม อ้าวเจอแล้วเบส
เบส
ใช่เปล่าใช่เปล่า
ใช่ไหม
<laughs>
ใช่ไหม
โอ้โหเราเจอทางออกจริงๆด้วย
ดีใจกัน ดีใจกันเยี่ยมไหมเยี่ยม
เยี่ยม
หันหน้าไปเยี่ยมเยี่ยม
เยี่ยมเยี่ยมไหนเยี่ยมเยี่ยมไง
เยี่ยมเยี่ยม
เยี่ยมเยี่ยม
<laughs> เยี่ยมเยี่ยม